สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะ จะมาสอนเพื่อนๆนะคะทำสลามสูตรสตรอเบอรี่ให้ให้ดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลย อย่างแรกนะคะเป็นแชมพู อย่างที่สองเป็นน้ำเปล่า อย่างที่สามนะคะ เป็นเป็นโลชั่นนะคะ อย่างที่สี่เป็นกาว ใช้เป็นกาวยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อย่างที่ห้าสีนะคะ เราใช้เป็นสีโปสเตอร์นะ อย่างที่หกเป็นกากเพชรนะคะ เพื่อเราจะทำเป็นเม็ดดำๆของสตรอเบอรี่นะ ใครมีกากเพชรสีดำก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปอันนี้นะคะ เป็นกลีเซอรีนบอแรกซ์คือส่วนผสมสำคัญนะคะ แล้วก็อันนี้คือก็สำคัญเหมือนกันเนาะ เป็น กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลย อย่างแรกนะคะ ใส่กาวลงไป เดี๋ยวเอาช้อน บีบกาวลงไปนะคะ พอเราเทกาวเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ อันนี้เรากะกาวตามปริมาณที่ชอบนะคะ จะใส่เท่านี้พอเนาะ เราจะเล่นเดียวพอ แล้วก็ต่อไปแนะนำให้ใส่สีแดงนะคะ เพราะเราจะทำเป็นสลามสตรอเบอรี่นั่นเอง เราก็ใส่สีไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็คน
หอมแล้วอ่ะ
ถ้าใครอยากได้สตรอเบอรี่นมฮอกไกโดนะคะ แนะนำให้ใส่สีขาวลงไปเนาะ มันจะได้เป็นสีชมพู แต่สีขาวใส่นิดเดียวพอนะคะ ต่อไปใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ลงไปนิดหน่อยพอนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนกลิ่นนะคะ กลิ่นเมื่อกี้เราใส่ไปประมาณฝาเล็กๆเนาะ ต่อไปก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำเนี่ย ใส่ประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ คือใส่น้อยมากเนาะ ทีนี้กาวของเรานะคะ ก็จะเป็นเหลวๆแบบนี้เลยเนาะ ทีนี้นะคะ ถ้าทีนี้เราก็ใส่โฟมลงไป เอ้ยลืมบอกนะคะ ว่าต้องใช้โฟมด้วยเนาะ อันนี้นะคะเป็นโฟมนะคะ ก็ ว้ายย้อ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 ย นี่นะคะ ก็ ตักโฟมลงไป โฟมรีบตักรีบคนนะคะ
ว้าว
มีโฟมด้วยนะ จะได้นิ่มๆ นี้ใส่โฟมไปแล้วนะคะ ลืม อันนี้นะคะคือ เราใส่โฟมไปแล้วนะคะ นี่พอเราใส่โฟมไปก็จะเป็นอย่างนี้เลย ต่อไปนะคะก็ใส่ glitter ด้วยนะ อันนี้ใส่กากเพชรลงไปนะคะ ใส่ไปก็ เกือบหมดขวดเนาะ แต่ก็ยังไม่หมดยังเหลืออยู่เนาะ นี่ ใส่อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ที่ก็ใส่อันนี้เลย ใส่เป็นแชมพู เดี๋ยวใส่ พอเราใส่แชมพูลงไปนะคะ มันก็เริ่มเป็นก้อนแล้วเนาะ อันนี้เป็นกลีเซอรีนบอแรกผสมน้ำนะคะ ลงไป โอ้ น่าจะแข็งแน่เลย คนเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
เห็นไหมยัง
อะตอม นี่นะคะ คือ จิ้มฟินมาก
มาลองจิ้ม
ลองไปทำดูนะคะ คือเนื้อฟินแล้วก็นิ่มไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นะ แต่ว่าแนะนำให้ใส่กลีเซอรีนไปเรื่อยๆนะคะ คือมันนิ่มแล้วก็ไม่ติดมือเลย
แข็งแข็งแข็ง
งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย